สองสามเล่ม ก็ยังไม่เจออยู่ดีแล้วก็หิวข้าวมากเลย ของคุณเป็นไงเขา
ก็
มีหนังไหมปกติยาว
ไม่ได้ดูผมไม่ได้ดูหนังเลยฟังในพวกนี้
เอาโหลดโหลดโหลดเตรียมไว้ใช่ไหม
พอดแคสต์ โหลดไว้
พี่ไม่ได้เตรียมมาดิ
Audible
ไม่ได้โหลดอะไรมาเลยไม่
นั่งฟัง Tyranny of the Minority เป็น Audio Book ก็
audio book อย่างเดียว
จบเลย Yeah, what's up?
ของข้างบนคู่เวที
มันมีคนไทยนิดเดียวเรื่องไทยแค่สองฉบับ
เยอะเยอะเยอะ อยู่ดูในเขาเรียกว่าข้างหลังที่โหลด
เออเล็กน้อย
ไทยแลนด์ แล้วพี่ตอนนี้ก็คืออยู่ที่นี่ไม่กลับบ้านละไม่อยู่
ตอนแรกบอกว่าตอนแรกจะกลับอยู่ตอนที่บอกว่าจะขึ้นเป็นนายกผมเตรียมแผนวางแผนเรียบร้อยแล้วนะ
โอ้จริง
กลับแน่นอนถ้าเป็นประชาธิปไตยกลับแน่นอนเอาพอแบบผมก็เลิกเอาอยู่อเมริกาต่ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่
ที่นี่คนเยอะที่นี่มีคนอาขาประมาณ11คน
อ๋อ
จากเชียงรายส่วนเชียงรายครับมาอยู่ที่มัน11คนน้องๆผมเป็นผู้ชายคนเดียวนอกน่าจะเป็น
อาจจะไป
ที่เหลือเป็นผู้หญิง
อ๋อ
11คนแล้ว
อ๋อ
ได้กินก้ากินเกอร์กาไปหมดแล้ว
เอาอากาศนะ
ใช่ครับ
นี่เขาพยายามผ่านกฎหมายพรบชาติพันธุ์ไปคราวที่แล้วแล้วก็
ก็นี่แหละครับผมก็ติดตามตลอดเวลาติดตามแบบตลอดเวลาว่าเมื่อไหร่จะมาล่าสุดก็อะไรสุภาอะไรนะพรบอะไรที่ขึ้นอะไร
Indigenous rights ใช่ไหม
คนไร้สัญชาติอะไรนั่น
โอเคครับโชคดีครับ take care ครับถ่ายรูปแท็กมาด้วยนะวันหลังไปเที่ยวไปเที่ยวที่คุยมีคนไปเยอะ โอเค จ้า take care ครับครับครับพวกคุณนะครับเข้ามาเจอกันที่นี่นะ คูเวตจะมาคนไทยสองคน อยู่ที่คูเวต
อ๋อ
อ๋อน่าเที่ยว บอกว่าหลังโควิดมัน ไม่เหมือนดูไบไม่เหมือนอิหร่านไม่เหมือนกาตาร์
จริงๆคนที่เนี่ยถ้าแบบ บ้านเรา สู่ประชาธิปไตยนี่มีคนหลายร้อยคนจะหลายร้อยคนจะกลับไทยนะจริง
อ๋อเหรอ
แต่ว่าคนนี้ก็กลับไม่ได้บอก แต่ตะกี้ไม่รู้อะไรไปแล้วก็ไม่รู้จะทำอะไรแบบที่นี่อยู่ที่นี่ดีกว่ารายได้ของบ้านจะเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ย
นี่ดีกว่านะ ดีกว่า
ก็เลยไม่ได้กลับ ก็เลยรออยู่รอแล้วรอเล่ารออีกรออีกรอแล้วรอแล้ว
คน
รอนานมาก
ไทยเก่งๆจะได้กลับบ้านเรา
ใช่ครับที่นี่เยอะมากที่เนี่ยคนเก่งๆส่วนใหญ่ก็แบบ
ทำงานที่บ้าน
อยู่ปอโทอะไรนี่เยอะมากที่มาอยู่ที่เนี่ย
อืม อืม ผมไปเชียงรายก็ไปบ่อยแล้วก็ขึ้น
ผมอยู่แม่ฟ้าหลวง
วีซูอะเดี๋ยวนะจะขึ้นวีซูแล้วก็ ผาฮีใช่ไหมที่
ใช่กาแฟ
กาแฟ
ฝาฮีผามีอะไรนะ
ผาหมี
กาแฟ แต่ยังไม่ได้ไปดอยช้างใช่ไหมดอยช้างอะไรที่ไปกาแฟดอยช้างยังไม่สวยเชียงรายอะผมไม่สวย
ไม่แน่ใจยังไม่ถึงนะ อาจจะ ผาฮีเนี่ยขึ้นบ่อยเพราะว่าแต่ก่อนมีสสอยู่
อ่า
ตอนหาเสียงบ่อย
ตอนนี้ก็แม่ฟ้าหลวงนี่เป็นสสก้าวไกลนะครับ
เออ
ใช่ไหมเขตแม่ฟ้าหลวง
เขตหนึ่ง
เขตหนึ่งใช่เขตหนึ่งแม่ฟ้า สวัสดีครับเดี๋ยวเจอ25ครับเจอกันครับ ครับ